สุดท้ายเลย หลังจากวันนี้แล้ว มันไม่ได้หมดแค่นี้สำหรับการเดินทางกลับมาหาตัวเองนะคะ แต่มันจะเป็นจุดเริ่มต้นของบางอย่างที่เราจะได้เดินทางด้วยกันต่อไปค่ะ จากการที่เราได้ดูแลใจกันมาแล้ว 7 วันนะคะ กลับมาหาตัวเอง ขั้นตอนต่อไปคือเราจะค่อยๆมาดูแลร่างกายของเราให้ลึกขึ้นนะคะ ด้วยการฝึกโยคะเยียวยา เพราะเมื่อกายและใจได้เดินไปด้วยกันแล้วนะคะ ความสมดุลจะอยู่กับเราได้ยาวนานขึ้น เพราะฉะนั้นเอกก็เลยเตรียมโปรแกรม 5 วันสำหรับการฝึกโยคะเยียวยา ให้ทุกคนได้ลองฝึกเหมือนเดิมค่ะ แต่ครั้งนี้จะพิเศษนิดนึงนะคะ เอจะทำเป็นกลุ่มเล็กๆพิเศษ ที่เอจะแชร์หรือว่าส่งคลิปไปให้คุณได้ฝึกเอง และเอจะคอยดูแลการฝึกของคุณนะคะ ให้คำแนะนำเป็นการส่วนตัว ในไลน์กลุ่มส่วนตัว หรือว่าจะเป็นแชทส่วนตัวก็ได้นะคะ เพื่อให้คุณได้เข้าถึงการดูแลกาย แล้วก็ดูแลใจ แล้วก็ยังได้เชื่อมโยงกับตัวเองอย่างเต็มที่ด้วยนะคะ เพื่อให้คุณไม่หลงทาง คุณสามารถแอดไลน์ที่เอขึ้นให้นะคะ เป็น QR ในตอนนี้ได้เลย แล้วก็แจ้งว่าสนใจโยคะเยียวยานะคะ แล้วเราจะมาเริ่มฝึกการเดือนกันยายนนะคะ สิ่งที่คุณจะได้รับเลยก็คือ 5 คลิป 5 วิดีโอสำหรับฝึกโยคะนะคะ เป็นโยคะแบบเบาๆนะคะ แล้วก็ได้ฝึกสมาธิพร้อมกับลมหายใจ คุณจะได้รับการดูแลตลอดช่วงเวลาการฝึกของคุณนะคะ คุณจะได้รับเป็นคลิปวิดีโอเสียงสมาธินะคะ สามารถใช้ฝึกได้ตั้งแต่ตื่นนอนตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนด้วยค่ะ เพื่อการผ่อนคลาย ได้รับนะคะเป็นแบบจดบันทึกที่คุณสามารถจดบันทึกได้ทุกวันตลอดการฝึกของคุณใน 5 วันค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ เป็นการแบ่งปันฟรีให้กับทุกคน ถ้าคุณพร้อมนะคะ ที่จะให้ทั้งหัวใจแล้วก็ร่างกายกลับมาหากันอีกครั้งหนึ่ง ไปเจอกันใน 5 วันโยคะเยียวยานะ จะเริ่มฝึกกันเดือนกันยายนนี้ และคุณสามารถลงทะเบียนได้แล้วตั้งแต่วันนี้นะคะ แล้วเรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ